เฮ้ยมึงไอ้หญ้าตัดอ้ออยู่บ่ล่ะเฮ้ย
เพราะเรือ
เออที่คอดีๆเบิ่งแย่มันเงียหลาย มันเงียพุ่นอ่ะเอาขึ้นน้ำแน่หมวยมึงไปพากันแลนเป็นไงมึง หักดีดยาไปกี่วันแล้ว
หมวยหมวย จ้า ขึ้นมาเอาเสื้อผ้าพี่จ้าไปไว้อีกแน่นี่ จ้าจ้าเดี๋ยวดูแลน้องออกขึ้นไปไว้ให้จ้า
กล้องไม่ใกล้ดิล่ะ มานี่ดิ กี่วันแล้วเนี่ยมันอยู่นี่
สี่วันค่ะ
เป็นไงหักยาเป็นไงอาการ
นอน
ไม่ใกล้ดิกล้องมันย้อนแสงไหม กล้องไปด้านนู้น ถ่ายเป็นหลักฐานไว้หน่อย วันนี้ ที่ปรึกษาขี้ยากันแก๊งขี้ยา แต่ที่นี่ค่ะ อยู่เป็นเดือนแล้วเป็นว่านี่
สองเดือนแล้วจ้า
สองเดือนแล้วอาการดีขึ้นมากอันนี้กี่วัน
สี่วันค่ะ
สี่วันสภาพร่างกายเป็นยังไง ปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูกไหมมึง
ไม่ปวด
ฮะ แล้วอาการมันเป็นยังไงร่างกาย
หนูนอนแล้วก็กินขนม
กินและนอนอย่างเดียวบ่เฮ็ดเวียกซอยมึงหมดนี่
เฮ็ดซอยอยู่จ้าเฮ็ดซอยอยู่จ้า
ฮะ
แล้วตอนเช้าหนูก็ไปกวาดตรงนั้น แค่นั้นเหรอคะ
อ่า อ่า เป็นไงคิดว่าจะหักได้ไหม
ได้ค่ะ แต่หนูไม่ปวดกระดูกไม่ปวดอะไร
ปกติยาไอมันจะปวดกระดูกนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาหนูนอนอะประมาณอาทิตย์หนึ่งหนูจะเจ็บตามข้อตามตัวอะไรพวกนี้หมดเลย
เออ แล้วตอนนี้ปวดไหม
ไม่ค่ะ
ถ้ามึงปวดมึงบอกพี่เขากูจะบอกวิธีเหยียบมันมันยังอยู่ในหายปวด อันนี้ มาเลิกยาสูบม้าไอตั้งแต่อายุสิบสี่ปี ทีแรกว่าจะไม่ให้โอกาสที่ตนศาสตร์ญาติบ่มีหม่องไปกลับไปก็กลัวจะกลับไปสู่วังวนเดิมกลับไปสู่ วงจรเดิมๆก็เลยให้โอกาสเลี้ยงไว้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะ
วันที่สี่ค่ะ
วันที่สี่ เลยให้บำบัดด้วยวิธีการวิ่งออกกำลังกายเช่นเจ้าหมวยที่วิ่งมาสองเดือนไปไปแลน ไป
เดี๋ยวหยอกหยอกกันเก่ง
ฮะ ยกยกเออว่อมไปก่อนเออ นี่ครับก็หนึ่งโอกาสหนึ่งกำลังใจที่ผมให้ เอออีหนึ่งชิอีหนึ่งไม่ได้อุดรอีหนึ่งไม่ได้สมุทรปราการ ติดยาทั้งคู่เออ อีทั้งขวาไอ้หมวยดีขึ้นนะครับบ่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดดูบุหรี่ไม่ดูดส่วนไอ้ซ้ายเนี่ยเพิ่งได้สี่วันก็ไม่รู้จะเป็นสภาพอย่างไรแต่ก็ยังให้โอกาสให้กำลังใจ ก็นี่แหละครับบังคับ ด้วยวิธีการ ให้ออกกำลังกาย หลังจากนั้นก็ให้พักผ่อนผ่อนคลายโดยการทำงานสวนเบาๆที่นี่ไม่ใช่ที่บำบัดที่นี่ไม่ใช่มูลนิธิที่นี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นแต่ที่นี่เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆที่ช่วยได้ก็คือช่วยช่วยโดยที่ไม่เดือดร้อนนะครับ กับพ่อ อย่างน้อยๆก็หากมันกลับไป มันก็ต้องกลับไปสู่วงจรเดิมซึ่งปัญหายาเสพติดในบ้านเมืองมันเยอะมากมายนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านถ่ายไปเป็นกำลังใจเฮ้ยมึงเอาหยาไม่หลายๆล็อกประตูน้ำ ส่วนบักมาได้ใส่อีกบักถอดเสือกนารักครับนิสัยดีจากสารคามย่างศรีสุราษฎร์ยังได้รับโอกาส ตอนนี้ก็เห็นนาทีตัดหญ้าให้คุ้ย เออเอาว่ากันไปชีวิตคนเฮาออกแบบบ่ได้เลือกมันไม่มีใครออกแบบชีวิตได้หรอกครับย่อนอกเสียจากกำลังใจที่มีให้กัน ทุกคนก็อยากมีชีวิตดีเพื่อแหละบ่ว่าผมบ่ว่าไผ แต่หากให้กำลังใจกันได้ให้โอกาสให้กำลังใจให้อภัยให้น้ำใจกันได้ก็ควรจะให้สังคมจะสวยงาม เป็นกำลังใจทุกท่านเอาแลนดีๆแลนดีๆพวกมึงเออ แลนแล้วก็มาเห็นกับเขากินข้าวให้เยี่ยมให้แซ่บ นะครับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวจะไปภารกิจต่อแจ้งเข้าไปหน่อย นะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับ สวัสดีครับ